เพิ่นฝันเด็ดเด็ดดีดีๆฝันได้เป็นตัวโอ๊ตบ่ได้ก็เลยต้องสัมภาษณ์กันนะคะเพราะก่อนเพิ่นจะมาเฮ็ดช่องนี่เพิ่นก็เคยฝันเห็นเลขร้อยมาสี่สี่เจ็ดงวดนั้นก็ออกสี่เจ็ดลางตรงๆงวดนี้
ที่แรกที่แรกนี่แรกแรกเริ่มเลยเพิ่นว่าบ่ต้องบอกเด้อเฮาบ่ต้องเว้าไปใส่ซื้อเอารถเพิ่นว่าจังซี่เนาะครับ
อืม
บัดนี้ผมก็เลยคิดว่ามันบ่แม่นแล้วคันบ่เพื่อพี่เพื่อน้องบ่เพื่อ เอฟ ซี นี่เฮาสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังว่าซั่นมาเอาแต่พระใดสิว่าจังใดเถามาเว้าสู่กันฟังโลด
ก็เลยอดบ่ได้แม่นบ่ลุง
อดบ่ได้เอาไปสู่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำนะครับ
ที่แรกหนูเห็นเรานอนเว้าความฝันเนาะหนูก็อัดหนูก็ถ่ายหนูก็ตัดคลิปลงเซ้ยเราเว้าอย่างของเราว่ะเราก็เว้าไปเว้ามาเว้าไปเว้ามาแล้วว่าอันสิอัดคลิปอยู่บ่
อืม
<laughs> ห่วยอัดในผู้หนึงนั่งฟังซื่อๆลุงเฮงเลยว่าห่วยอัดตัวอดบ่ได้เลขสองหางนึงว่าซั่นแม่นบ่พ่อใหญ่
อ่าเลขบ่หลายเพิ่นว่า
อืม แม่นอยู่เด้แต่ว่าที่จริงก็
เป็นเป็นความฝันบ่ครับเนี่ย
เป็นความฝันเด้
เอาฝันจังไดเว้า เอฟ ซีฟังนำแหน่
อ๋อเอาความฝันมา
ความฝันนี่เขียนที่บ่ให้ฟังก็คืออยากให้ เอฟ ซี รู้จักนำเนาะ
ครับ
แต่ว่าให้ถือว่าความฝันคือความฝันเด้อ
เป็นแนวทาง
มันเป็นแนวทาง
มีเขามีรูด
เพราะว่าเออมันมีรุดมีเขาเป็นของธรรมดาแต่ว่าได้ฝันฝันกับฝันที่สำคัญจักหน่อย
มีถูกมีผิด
ก็เลยอยากเว้าหรือว่าอยาก แชร์ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังนำนะครับ ก็คือมีมื้อหนึ่งก่อนสิไปอยู่วัด สองคืนนะครับ แต่ก่อนนั้นก็บ่เคยฝันจักเที่ยฝันก็จำบ่ได้ เมื่อนั้น ก็นอนนาฬิกาปลุก ตีสี่นี่ก็ ลุกมาทำวัดสวดมนต์แล้วก็จัง เข้าห้องน้ำมาทำวัดสวดมนต์แล้วก็จังลุกไปอัดคลิปไปลงคลิป แต่ว่ามื้อนั้นนาฬิกาปลุกบ่ลุกเว้ย นอนต่อ จนฮอดตีห้าแหม ตีห้านี่ธรรมดามันอัดลงคลิปแล้วเลยดิ บาดนี้ก็ มาฝันเว้ย มื้อนั้นคืนนั้นมัน
ครับ
ฝันว่า ไปหน้า แถวยายบัวหรือยายบวชเนี่ยละเราอยู่เทียงหน้า เราก็นอนอยู่เทียงหน้า ก็ผู้คนก็หลายคนอยู่อยู่กัน ลูกไผ่เราก็มียายจวง ก็เลยขึ้นไปนั่งเทียงหน้าเขานั่นละ แต่ว่าเทียงหน้าก็เลยเป็นเปลี่ยนเปียกๆก็เลยถามว่าเอ้าแต่นั่งก็เปียกๆยายจวงเราค่อยขึ้นมาแต่งานหน้าเดี๋ยวนี้วะนะว่าก็เลยนั่งน้ำเขานั่นละ ก็เห็นยาย บัว หรือยายบวชนี่แหละก็เลยถามเรายาย เจ้าน้อยหน้าเจ้าได้บ่เรียกบ่สนว่า
โอ้ถามตรงๆเลย
ถามตรงๆเลยเด้เนี่ยเพราะว่าคนก็เรื่องกันจังน้อยนะ
ครับ อืมแล้วคนก็มักเลขพร้อม
คนก็มักเลขพร้อมบาดนี้ เหลียวหน้ามาบ่แม่นยายนั่นนี่บาดนี้
เป็นหนาผู้อื่น
เป็นหน้าผู้อื่นเด้
อื
จักเด็กน้อยคนบ้านใดก็สิล้อเล่าจักซ้ำกับหมู่ยายจวงเนี่ยล่ะประมาณจักอายุ
ม
สี่สิบปีกว่าปีนี่ล่ะ ได้อยู่ตัวกันว่าได้หาหนึ่งมานะ
อืมบอกเลย
อืม
บอกเลยดิ
บ่อ่ำบ่อึ่งเลย
บ่
ที่แรกเป็นนาของอัน
เป็นหนาของยายบัวหรือยายบัวนี่เออ
ยายบัว
บาดถามแล้วอวยหนามาไปเป็นคนอื่น
เป็นหน้าผู้อื่นเลย
เป็นหนาผู้อื่น
เอาสรุปว่าหน้ามีบูหน้ามีบัวนี่ตะเกาอยู่ติดปราสาทแม่นบ่เป็นหน้าทง
ติดภาษาดิ
อื
นั่นบ่โอ้ย
เออก็ถ้าทั้งนั้น
ม
ผีหลอกกันนะ
ล่ะเยอะ เยอะตัวหาไฟใหม่อย่างไรเยอะติด
แต่ว่า
อืม
กับเรา
ถามเอาเลขก็บอกเลย
ถามมาเรียกก็บอกเลย
หน้าทงนั่นอยู่ติดปราสาท
เจ้าได้เรียกบ่ได้นอนเนี่ยนะ อวยหนามา ได้แล้วหาหนึ่งมานะ
อื
อืม
ม
แต่ว่าเป็นคนผู้อื่นเด้
หน้าเป็นผู้อื่นเลย
อืม
ผู้ผู้อื่นแต่ว่าบ่บ่เฒ่าเท่ายายบัวที่มันตัว
อื
ซ้ำยายจวงนี่ล่ะ
ม
ครับ
อายุประมาณสี่สิบกว่าปีนี่ล่ะก็บอกซ้ำนั่นล่ะ บอกแล้วเจ้าไปไสที่บัดนี้
หายไปเลย
หายไปเลยไหม
แสดงว่า
เจ้าของก็ลุกขึ้นมาที่ตีห้า
แสดงว่าผี
ตั้งเฝ้าเฝ้าพระลงคลิปเพิ่นเนาะ
บอกเลข
ผีเจ้าที่นะเนาะ
สวยแล้วนะ ก็มือไม่มีมื้อนั้นล่ะ
มื้อวันศีลบ่แม่นแต่มัน
บ่ที่ก่อนวันศีล
ก่อนก่อนวันศีล
ก่อนวันศีลอยู่สองคืน คืนคืนที่แรกมันฝันเหมือนคืนที่สองมาเป็นคืนคืนนี้ลุกตีสี่นั่นก็ปลุกลุกเลยของหน้ามาทำวัดสวดมนต์หรือยังได้ออกไปวัดเด้ ก็บ่บ่ได้ฝันคืนนี้วันเนาะ หลังจากนั้นก็ไปอยู่วัด แปดคำเหมือนกันที่ผ่านมานี่ก็ย้ายก็ไปนำทุเทียนั่นละ ไปแล้วก็เมื่อนั้นก็ไปนอน บ่นอนศาลาเด้เพราะว่ามันหมู่ไม่ออกกับเปิดพัดลมแห้งตะกี้ก็ไปนอนอยู่กุฏ ถ้ายกสุกว่าไปมันก็อย่าว่าไงมานอนอยู่ ศาลานี่แม่ศาลาอัน อันนี้ประสงค์อันผมให้แถวนางอยู่เรียนไหม
ครับ
นอนอย่างเด้ มาในพอประมาณจักห้าทุ่มหกทุ่มนี่ เกิดฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยม
อืม
นอนก็ไว้นอนดีทั้งย่านล่มก็เลยดึงสาดไปแต่นอนบ่หลับเด้ หลับข้าวนึงเสียไปก็จำของมันก็ไว้ ฮอด ตีสามครึ่งก็ลุกไปปลุกหมู่ลุก ออกหน้ามันแล้วก็มาถามกัน เป็นไงหมู่ไม่ออกแม่ขาวฝันจักคนบ่ไม่ฝันจักคนเขาก็ถามว่าไม่เจ้าอยู่นอนอยู่เหงาให้บ่ฝันเดียวมา บ่ฝันฝันก็จำบ่ได้ว่า ก็ไม่ผู้ฝันแล้วก็ทำวัดสวดมนต์เช้าแล้วก็พานกลับ ก็บ่มีหยังมื้อนั้นนะ แต่ว่ามาแล้วมื้อคืนนี่ได้บัด
เมื่อคืนนี่
มื้อคืนมาฝันเด้มานอนเฮียน
อืม
เออ
ปัดมานอนอยู่เฮือนจังค่อยฝัน
นอนเฮียนจะค่อยฝัน
ครับ
เออ บัดนี้มาฝันว่า ทิดปอดหรือแต่ส้มสีนี่ล่ะ เอารถไถนาเดินตาม มันมีพ่วงพร้อมเด้ พ่วงสำหรับใส่สัมภาระเนาะ พ่วงรถไถนานี่ไหม เสียงเปิดเพลงม้วนม้วนเอ้า รถพ่วงรถไถนาตามคือมีเพลงว่ะเดี๋ยวหาวิทยุก็บ่เห็น ไม่ เพลงคือม้วนแต่ว่าเห็นว่าแต่ส้มสีนี่ก็เลยว่าไม่ม้วนตัวเห็นว่า เบิ่งเอาเด้อว่าเห็นว่า
ครับ
เบิ่งเอานั่นเห็นว่าเคยมาที่เห็นว่านี่
ครับ ครับ
ซี่เมื่อไปบอกเปิดไปเห็นป้ายอยู่อัน อยู่อัน
ไปอยู่รถ
อยู่อันพ่วงรถนี่ไหม
พ่วงรถ
พ่วงรถมันสิมีทะเบียน
เพื่อท้ายคนรถนี่
ครับ
รถ
เออ
เขาเจ้ามักเอาทะเบียนไปใส่
นี่ละ เอาเลยพะนะ เลี้ยวเบิ่งเป็นเลขหกหก
เป็นเลขหกหก
เป็นเลขหกหก
มีเลขสองตัวบ่
มีเลขสองตัวหนึ่งเด้มีเท่านั้นแหละ
อืม บ่มีอีกกันบ่ครับ
บ่มีอีกมีท่าน
ห่วย
เอาเด้อเคยมาที่พะนะว่า
มาซื้อง่ายแท้เลขพ่อกลับนี่
จังว่าเด้ นี่ล่ะฝันจังซี่ล่ะก็เลยว่า
สรุปว่าฝันสั้นๆฝันสั้นๆฝันเราสิแกล้งมีเลขแค่สองคู่
ฝันสั้นๆเด้ เออ มีเลขสองของกู
เอาพี่น้อง
ฝันแล้วก็ตีสี่กับลูกเลยเออ
มีซ้ำนี่นะคะ
เออ
เห็นว่า ฝันสั้นๆเบิ้งขอที่โซ่ให้เบิ้งการโซ่เลขโซ่แบบนี้
เอาใช่ไหม อืม ก็ฝันจังซี่แหล้วเห็นที่บ่เว้าก็อยากให้ เอฟ ซี รู้จักนำ แต่ว่าความฝันก็คือความฝันเนาะ
หาหนึ่งกับหกหก หาหนึ่งนี่คุณยายบัวเป็นผู้บอก
คุณยายบัวผู้บอกแต่ว่าบ่แม่นยายบัว
ถ้าว่าเพิ่นยายบัว
เป็นคนอื่น
หันหน้ามาว่าเป็นคุณยายบัว
หันหน้ามาบ่แม่นแม่น
บ่แม่นเออ
ต้องเป็นผีเจ้าที่
เออ ได้อยู่หาหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
หกหกนี่ทิดปอดเป็นผู้บอก
เออเป็นผู้บอกสมสม
มาลุ้นน้ำกันเด้อค่ะว่าของผู้ใดจะ
เออ
ใช่ของผู้ใดจะใกล้เคียงเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นฝันหน่อยๆฝันเป็นตัวเลขก็เลยอยากมาแบ่งปันนะคะ
ครับ
แต่ว่าเลขกันหาหนึ่งนี่ มันก็ไปตรงกันกับเลขกัน สลากสัญจรเด้ รหัสของอัน
อืม
ผู้ว่าจังหวัดสระบุรีไหม คนที่ห้าสิบเอ็ด
คนที่ห้าสิบเอ็ด
คนอย่างนี้เอออันนี้ผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วเพราะว่าถอดรหัส สลากสัญจรจากสระบุรี ก็ลงไปแล้วกัน
ก็ไปตรงกันพอดี
ก็ไปตรงกันพอดีเออ
อืม
บางครั้งมันอาจจะเป็นโชคลาภหรือจังใดเนี่ยแหละ
อ่าก็สรุปว่า
เนาะมันก็บ่แน่แล้ว
เออ
คลิปนี้มีเลขแค่สองคู่เด้อค่ะเป็นเลขหาหนึ่งกับหกหก เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณพ่อยอดวอนหลายๆที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อยอดวอนนะคะ
อ้าวขอให้เป็นโชคเป็นลาภเด้อให้ เอฟ ซีมีโชคมีลาภอืม
เลขเลขบ่หลายนะครับเลขแค่สองหางนะครับมีเลขห้าหนึ่งกับหกหก
น้อยๆ เน้นๆ
หน่อยๆเข้มๆแต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมาบนมาลางนะครับอันนี้เป็นความฝันเนาะ
แต่มันเข้มบ่เข้มล่ะ
อืมหน่อยๆเข้มๆเอาเจาะนี่เพิ่นว่า
หน่อยๆเข้มๆจะเข้มบ่เข้ม
เฮ็ดหน่อยๆ เอาเจาะเข้มๆนี่ล่ะ
จะเกี่ยมมาเกี่ยมความฝันคือความฝันเนาะ
เข้มๆ
เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล
เข้มๆครับ ลองเบิ่งฮะที่เป็นโชคลาภเนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นโชคลาภอืม
อ๋อโชคๆมันๆเฮงๆปังๆค่ะ
อ้าวรับลำเรื่อยๆทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ได้
ครับผมครับผม
ท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้ อ้าวสวัสดีครับเด้อ
สาธุครับ